พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขา เบรกแป๊บหนึ่ง กะเดียวนี้เก็บลูกคอแล้วเจ้ากะเดียวนี้เก็บลูกคอแล้วเจ้า ขอเชิญยืนเข้าแถว ถวายมงคล ถวายอาลัยนะคะ คือถ้ามากันทีละคนสองคนภาพมันจะออกมาไม่สวย คือมายืนแถวอย่างเงี้ยยืนแถวมาทำเหมือนเมืองไทยเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะขอเชิญเลยนะคะ ขอเชิญเลยค่ะ ขอเชิญเลยค่ะ ขอเชิญ ทำความดีไม่เป็นสิ่งที่น่าอาย อันนี้เป็นสิ่งที่เชิดชูเกียรติมาก บ่งบอกให้เรารู้ว่า บ่งบอกให้รู้ว่า ถึงเราจะอยู่ต่างแดน แต่เราก็รำลึกในพระคุณของสมเด็จพระพันปีหลวง